ข้อหกนะครับให้หาสมการเส้นตรงที่ผ่านจุด ลบหนึ่งลบสามและตั้งฉากกับ เส้นตรงที่ผ่านจุดสอง ห้าและสาม ลบสี่ คือหลักการก็เหมือนเดิมนะข้อนี้ก็คือ การจะหาสมการเส้นตรง ก็ต้องหาความชันใช่ไหม ว่าเป็นเท่าไหร่แล้วก็จุดผ่านคือ x y นะซึ่งมันก็บอกมาอยู่แล้วว่า x หนึ่ง y หนึ่ง คือตัวนี้อย่างแน่นอน แล้วก็ได้ละจุดผ่าน ปัญหาจะติดอยู่ที่ความชันมันเป็นเท่าไหร่ ก็ ต้องไปดูทฤษฎีตัวนี้นิดนึงนะง่ายๆ ก็สมมุติว่ามีเส้นตรงสองเส้น คือ แอล หนึ่ง เขียนยังไงดี ถ้า แอล หนึ่ง ขนานกับ แอล สอง ทฤษฎีตัวนี้ เราจะได้ว่าความชันมันเป็นยังไงกัน ความชัน เท่ากับ เอ็ม สอง นั่นเอง ใช่ไหม ข้อสองถ้า แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับ แอล สอง เราจะต้องได้ว่า
ความชันคูณกันเท่ากับลบหนึ่ง
เอ็ม หนึ่ง คูณกับ เอ็ม สอง จะต้องได้เป็นลบหนึ่ง นะ นี่แหละสองอันนี้แหละจะมาช่วยในการแก้ปัญหาในข้อนี้มันบอกว่ามันตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่านจุดตัวเนี้ยสอง ห้าและสาม ลบสี่หมายถึงมันบอกความชันมันนั่นเอง นะครับ สมมุติยกตัวอย่าง เส้นนี้มีความชันเท่ากับห้า แล้วบอกว่ามีอีกเส้นหนึ่งที่มันขนานกัน แน่นอนเราก็ตอบได้เลยว่าเส้นนี้มีความชันเท่ากับ
ห้า
ห้าเช่นเดียวกันเป็น แอล หนึ่ง แล้วกันอันนี้เป็น L แอล หนึ่ง ทีนี้มี แอล สอง มา นี่คือ แอล สอง เป็นเส้นที่ตั้งฉากกับทั้งสองเส้น นะ ตามคุณสมบัติก็คือว่าถ้ามันตั้งฉากกันความชันมันต้องคูณกันแล้วได้
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่งนะวิธีการคิด แอล สอง ง่ายๆความชันของเส้นตรง แอล สอง ก็คือ หาตัวที่มาคูณกับห้าแล้วให้มันได้ลบหนึ่ง เอ็ม สอง ก็เลยมีค่าเท่ากับ ลบหนึ่งส่วนห้า
หนึ่งส่วน
โอเค มองเห็นไหม ลบหนึ่งส่วนห้านั่นแหละเพราะอะไร
จะตกเฟรมตกเฟรมละ
ตกเฟรมก็ช่างมัน เพราะลบหนึ่งส่วนห้าคูณกับห้า คูณกับห้า นี่ไงนี่คือ เอ็ม สอง นี่คือ เอ็ม หนึ่ง คูณกันแล้วได้ลบหนึ่ง มันก็เลยตั้งฉากกันนะครับ เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่ง เส้นตรง L มีความชันเท่ากับ สามส่วนสี่ และมีอีกเส้นหนึ่ง ตั้งฉาก แอล หนึ่ง ตั้งฉากกันความชันต้องคูณกันได้เป็นลบหนึ่ง เอ็ม หนึ่ง จะต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่เพื่อให้มันคูณกันได้ลบหนึ่ง
ลบสี่ส่วนสาม
อ่าง่ายๆก็กลับเศษเป็นส่วนกัน สี่ส่วนสาม แล้วก็ ใส่ติดลบเข้าไป คูณกันเป็นลบหนึ่งทันทีนะครับในการคิดความชันประมาณนี้ จากโจทย์นะครับก็กำหนดให้ แอล หนึ่ง นะผ่าน สอง ห้า แล้วก็ สามลบสี่ แล้วก็บอกว่า แอล สอง ตั้งฉากกับ แอล หนึ่ง ใช่ไหม แล้วบอกว่าผ่านจุดลบหนึ่งลบสาม สมการ แอล สอง นี่แหละที่เราจะต้องหา ทีนี้จุดผ่านได้แล้วใช่ไหมครับเหลือแต่ความชัน เอ็ม สอง เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ซึ่งเรารู้ว่า แอล สอง มันตั้งฉากกับ แอล หนึ่ง เนี่ยเราก็หาความชัน แอล หนึ่ง ซะ ว่ามันเป็นเท่าไหร่พอได้ แอล หนึ่ง มาว่ามีความชันเท่าไหร่มันตั้งฉากกันเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วว่าความชันมันย่อม คูณกันได้ลบหนึ่งใช่ไหม ทีนี้ความชันหาเหมือนเดิมนะ เดลต้า y ส่วนเดลต้า x เอาห้าลบด้วยลบสี่ใช่ไหม ห้าลบด้วยลบสี่ อ้าวตรงนี้ตั้งก็ต้องเอาสองตั้ง สองลบด้วยสาม ได้เป็นลบเก้า อ่าห้าลบลบสี่เป็นเก้าส่วนลบหนึ่งโอเคเช็คด้วยนะ ทีนี้ เอ็ม สอง เป็นเท่าไหร่ล่ะ เพื่อให้มันคูณแล้วได้ลบหนึ่งนะ คิดในใจได้ก็ดีเลยคำตอบก็คือ หนึ่งส่วนเก้านี่ไงหนึ่งส่วนเก้าคูณกับลบเก้า ได้ลบหนึ่งนะ โอเคหรือวิธีคิดง่ายๆนะกลับเศษเป็นส่วนเก้าส่วนหนึ่งเปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนเก้าก็เปลี่ยนเครื่องหมายซะ แต่ก็อย่าไปท่องมันมากก็พยายามคิดให้เป็น หรือถ้าจะคิดเป็นสมการก็อ้าว เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง ต้องเป็นลบหนึ่งซึ่ง เอ็ม หนึ่ง หามาแล้วลบเก้าคูณกับ เอ็ม สอง เท่ากับลบหนึ่ง เอ็ม สอง ก็จะเท่ากับลบหนึ่งส่วนด้วยลบเก้า หนึ่งส่วนเก้า คิดอย่างนี้ก็ได้ แต่พยายามให้คล่องดีกว่า จะได้เร็วนะครับ เมื่อได้ความชันมาแล้วได้จุดผ่านมาแล้วเหมือนเดิมนะ เส้นตรง แอล สอง ที่เราจะหา y ลบ y หนึ่ง m x ลบ x หนึ่ง y หนึ่งในที่นี้คือตั้งไว้แล้วลบสาม m คือหนึ่งส่วนเก้า x ลบด้วย x หนึ่งก็คือลบหนึ่ง เป็น y บวกสามเท่ากับเศษหนึ่งส่วนเก้า x บวกหนึ่ง นี่แหละเป็นสมการเส้นตรงรูปมาตรฐาน ถ้ารูปทั่วไปก็คูณเข้าไปซะเอาเก้ามานี่นะเป็น เก้า y บวกเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ทันไหมเก้าคูณ y เป็น เก้า y เก้าคูณสามเป็น ยี่สิบเจ็ด หนึ่งก็คูณเข้าไป x บวกหนึ่ง จัดรูปให้ข้างใดข้างหนึ่งเป็นศูนย์นะแต่เอาไปไว้ข้างขวาดีกว่าเพราะว่า x มันเป็นบวกใช่ไหม x ลบ เก้า y ลบเท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบหก โอเค ก็ได้สมการเส้นตรงข้อนี้